คนไทยจะกลับประเทศในช่วงเดือนตุลาคมไม่ต้องกลัว overstay ติดต่อสถานทูตไทยได้ เอาคิดว่าเพื่อนๆสามารถจะประยุกต์ใช้ได้ทุกประเทศเลยนะแต่ว่าข่าวนี้คือต้นตอเรามาจากกรุงเบอร์ลินที่เยอรมนีเป็นสถานทูตไทยที่นั่นเดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับก็คือช่วงเนี้ยบางประเทศเนี่ยในยุโรปนะเขาก็อาจจะมีการประกาศออกมาว่าเขาจะไม่ต่อวีซ่าให้เฉพาะคนที่มาถึงก่อนวันนี้ตามที่เขากำหนดคือหมายถึงว่าคนที่วีซ่าหมดก่อนอย่างของเยอรมนีเนี่ยก็คือหมดเขต30กันยายนซึ่งผ่านมาแล้วใช่ไหมก็คือหมายถึงว่าใครวีซ่าหมดก่อน30กันยาเนี่ยก็จะไม่ได้รับการต่อวีซ่าให้อีกต่อไป คือบางคนอาจจะแบบตกค้างมานานแล้วด้วยอะไรอย่างนี้นะคือบางคนก็จะว่าโชคดีก็โชคดีแต่ว่าใครที่อยากจะกลับบ้านตั้งนานแล้วก็อาจจะไม่ได้มองว่าโชคดีก็ได้นะ <laughs> คือบางคนอาจจะมาถึงตั้งแต่มกรากุมภาแล้วก็จะกลับตอนมีนาเมษาแล้วก็มีโควิดพอดีใช่ไหมอยู่กันยาวเลยแล้วก็แน่นอนวีซ่าหมดตั้งนานแล้วแล้วเขาก็ต่อให้มาเรื่อยๆเนี่ยถ้าของเยอรมนีเขาก็หลัง30กันยาเขาก็ไม่ต่อให้แล้วเราก็ไม่แน่ใจประเทศอื่นเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดใครรู้ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยว่าประเทศไหนที่มีการประกาศเหมือนกับเยอรมนีบ้างว่าจะไม่ต่อวีซ่าให้แล้วหรืออะไรเงี้ยทีนี้ถ้าเกิดเราอยู่เกินวันคือหมายถึงว่าพอเขาบอกว่าเขาจะไม่ต่อให้แล้วปุ๊บเราอยู่เกินเนี่ยเราก็จะกลายเป็น overstay ใช่ไหมก็คืออยู่เกินเวลาซึ่งมันก็จะมีผลตอนที่ตม.ขาออกเขาก็จะต้องถามเราแล้วก็ตอนขอวีซ่ารอบถัดไปก็อาจจะโดนปฏิเสธวีซ่าถ้าสมมุติ overstay นี่คือปัญหาคือกลับได้แต่ว่าจะเหมือนจะโดนขึ้นบัญชีดำแบ็คลิสต์เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ที่เอาจั่วหัวข้อว่าคนไทยจะกลับประเทศช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยไม่ต้องกลัวจะ overstay เหตุผลเพราะว่าทางประเทศไทยเนี่ยยังมีเที่ยวบินพิเศษกลับจากยุโรปมาไทยอยู่ใช่ไหมคืออันนี้เอาสรุปจากที่เขาพูดก่อนเลยนะก็คือประเทศอื่นก็นำไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยนะ ก็คือถ้าเราได้เคยลงทะเบียนเอาไว้แล้วว่าจะขอกลับไทยคือลงทะเบียนเอาไว้ตั้งนานแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะเราก็สามารถติดต่อสถานทูตไทยที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเพื่อจะขอออกใบรับรองได้ ว่าเราจะกลับกับเที่ยวบินพิเศษของสถานทูตอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันเกินเวลาที่เขากำหนดมาแล้วก็จริงแต่ว่าเราสามารถเอาไอ้ใบรับรองตรงเนี้ยไปชี้แจงกับหน่วยงานท้องถิ่นในเมืองที่เราอยู่ได้ว่าเราไม่ได้อยากจะอยู่เกินนะแต่ว่าเที่ยวบินพิเศษเนี่ยมันเลยวันที่คุณกำหนดจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่เขาก็เข้าใจหมายถึงหน่วยงานท้องถิ่นที่นั่นเขาก็เข้าใจแล้วก็ถ้าตม.ขาออกถามก็เอาให้ดูตม.ก็คงต้องเข้าใจ แล้วส่วนของการขอวีซ่าครั้งถัดไปแน่นอนให้เราเก็บเอกสารตรงนี้ไว้นะเอกสารทั้งหมดจากสถานทูตไทยที่เราได้รับในช่วงก่อนจะกลับเนี่ยให้เราเก็บเอาไว้เพราะว่าเราจะต้อง เอามาขอวีซ่าครั้งถัดไปคือถ้าเรากังวลว่าเพราะว่าเราก็อยู่เกินวันของเรามาจริงๆใช่ไหมแต่เขาต่อให้หรือตอนนี้เขาหมดเขตแล้วไม่ต่อให้แล้วแต่เราก็ยังอยู่เกินอีกด้วยเหตุผลความจำเป็นว่าเที่ยวบินพิเศษมันเลยวันหรืออะไรเงี้ยก็คือเราเอาเอกสารตัวนั้นยื่นวีซ่าไปด้วยเนี่ยเขาก็ต้องเข้าใจเป็นการประกาศของสถานทูตไทยที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีเลยว่าถ้าเกิดใครที่อยู่เกินวันที่ทางสหพันธรัฐเยอรมนีเขากำหนดเนี่ยให้มาขอเอกสารกับสถานทูตได้เลยแต่ออฟใช้หัวข้อว่าเดือนตุลาเพราะไม่แน่ใจว่าเดือนถัดๆไปเนี่ยเที่ยวบินพิเศษเขาจะยกเลิกหรือเปล่าคือยกเลิกคือแบบประมาณว่าให้เราไปจองเองแล้วก็จ่ายค่ากักตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยฉะนั้นเราก็เลยจั่วหัวข้อว่าเฉพาะเดือนตุลาคมอย่างเดียว นะครับก็ย้ำอีกทีนึงว่าเพื่อนๆที่อยู่ประเทศอื่นก็น่าจะใช้วิธีการเดียวกันก็คือติดต่อสถานทูตไทยที่นั่นได้เลยว่าจะขอออกใบรับรองนะครับไปยื่นกับหน่วยงานท้องถิ่น ครับก็เริ่มตามข่าวตรงนี้นิดนึงก็คือกระทรวงกิจการภายในของสหพันธรัฐเยอรมนีเนี่ยได้ออกระเบียบเพื่ออนุโลมชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาด้วยวีซ่าเชงเก้นตั้งแต่ 17 มีนาคมซึ่งสามารถต่อมาเรื่อยเลยฉะนั้นใครวีซ่าหมดในช่วงเวลาตรงนี้ก็คือได้อยู่ต่อมาโอ้โห ถ้าใครไม่อยากกลับก็ถือว่าโชคดีถ้าเกิดใครอยากกลับแต่ว่ากลับไม่ได้หรือรอคิวนานหรืออะไรก็ว่าไปก็ถือว่าเซ็งนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือหมดเขตไปแล้วไอ้เรื่องการต่อให้เนี่ยหมดเขตไปตั้งแต่30กันยายนแล้วฉะนั้นก็จะต้องมีคนอยู่เกิน30กันยาแน่ๆ ด้วยความจำเป็นว่าเที่ยวบินพิเศษมันเกิน30กันยาไปอะไรเงี้ยนะเพราะว่าเดือนหนึ่งก็มีแค่ไม่กี่รอบเองใช่ไหมอาจจะแค่รอบเดียวด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันต้องเกินแน่ๆสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินขอเรียนว่ากระทรวงกิจการภายในจะไม่ขยายระเบียบดังกล่าวออกไปอีกวงเล็บไม่เหมือนไทยเลยนะคือจริงๆประเทศไทยเราก็เหมือนกันนะเพราะว่ามีคนต่างชาติเนี่ยที่เขาเรียกว่าตกค้างอยู่ในประเทศไทยเนี่ย <laughs> วงเล็บอาจจะไม่อยากกลับประเทศตัวเองด้วยเพราะว่าโควิดระบาดเยอะใช่ไหมกลายเป็นว่าคนต่างชาติที่ตกค้างในประเทศไทยเนี่ยติดโรคกลัวโควิดเหมือนคนไทยไปด้วยฉะนั้นเขาก็ไม่อยากกลับ ก็เลยขออยู่ต่อมาเรื่อยจนกระทั่งสุดท้ายเราบอกว่าวีซ่าที่ขยายให้เนี่ยจะหมด26กันยายนนะเราจะไม่ต่อให้อีกต่อไปนะคือขู่เขามาก่อนล่วงหน้าตั้งเป็นเดือนนะพอสุดท้ายเป็นไงรู้ไหมครับ เลย26กันยามาปุ๊บออกข่าวมาใหม่ต่อให้ถึง31ตุลาเฉยเลย แต่เยอรมนีเขาพูดคำไหนคำนั้นนะฉะนั้นเลย30กันยามาแล้วเราก็ยังไม่เห็นได้ยินข่าวว่าเขาจะต่อให้อีกนะก็คือเยอรมนีเขาไม่ต่อให้แล้วนะดังนั้นหากชาวต่างชาติซึ่งรวมถึงคนไทยที่ได้รับการอนุโลมให้อยู่พำนักในสหพันธ์ตามระเบียบดังกล่าวถ้าจะยังคงอยู่ในสหพันธ์ภายหลัง30กันยายนโดยไม่ได้รับอนุญาตให้ขยายการพำนักอยู่ต่อจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในเขตที่ตนอาศัยคือที่ผ่านมาถ้าเกินแล้วเราก็ต้องไปต่อใช่ไหมแล้วก็จะต้องซื้อประกันเพิ่มให้ครอบคลุมวันที่เราจะต่อถ้าใครยังอยู่ต่ออีกหลังจาก30กันยาโดยที่วีซ่าหมดอายุไปแล้วนะ จะเป็นการพำนักอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายของเยอรมนี ในการนี้ทางสถานทูตขอแจ้งให้คนไทยที่เดินทางเข้ามายังเยอรมนีด้วยวีซ่าเชงเก้นและไม่สามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้ภายใน30 กันยายนดำเนินการต่อไปนี้ 1 คือติดต่อสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในเขตที่ตนอาศัยอยู่เพื่อแสดงเหตุผลและความจำเป็นที่ไม่สามารถเดินทางออกจากเยอรมนีได้ ก็อาจจะเอาประกาศของสถานทูตเรื่องเที่ยวบินพิเศษให้เขาดู บางทีสถานทูตก็โพสต์เป็นภาษาท้องถิ่นใช่ไหมแล้วก็เอาหลักฐานที่เราโดนยกเลิกตั๋วเครื่องบินไปให้เขาดูหรืออะไรก็ว่าไปเท่าที่เรามีอ่ะทีนี้ถ้าชี้แจงแล้วปุ๊บเนี่ยผลปรากฏว่าเขาบอกว่าขอเอกสารเพิ่มเราถึงจะค่อยติดต่อสถานทูตตามข้อ2ถ้าเกิดเขาบอกว่าโอเคละก็ให้คุณอยู่ต่อไปจนถึงวันที่คุณบอกอ่ะคือเราจะต้องมีกำหนดวันกลับที่แน่นอนบอกเขาด้วยแหละ ถ้าเกิดเขาบอกว่าขอเอกสารเพิ่มเราก็ค่อยมาติดต่อสถานทูตเฉพาะในกรณีที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในเมืองที่เราอยู่เนี่ยต้องการเอกสารยืนยันว่าจะเดินทางกลับไทยโดยเที่ยวบินพิเศษที่จัดโดยสถานทูต ครับก็คือถ้าเกิดเขาไม่ได้ขอเอกสารอะไรเพิ่มก็ไม่ต้องแต่เกิดเขาขอเพิ่มก็ค่อยมาติดต่อสถานทูตก็แบ่งเป็น2กรณีคือใครที่ลงทะเบียนเที่ยวบินพิเศษไว้แล้วซึ่งเราแนะนำมาตลอดนะว่าให้ลงทะเบียนตั้งแต่ก่อนมาเลย ก็ลงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวใกล้จะกลับจะยังไงจะรอเที่ยวบินพิเศษหรือจะจ่ายเองค่อยว่ากันอีกทีนึง ก็คือคนที่เคยลงทะเบียนไว้แล้วสำหรับคนที่มีความประสงค์จะกลับประเทศไทยสามารถขอรับเอกสารดังกล่าวได้ทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ <laughs> นึกว่าจะส่งไปรษณีย์มาก็คือได้ที่ทางอีเมลนั่นแหละให้ระบุชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อและที่อยู่ในประเทศเยอรมนีให้ชัดเจนอ๋อแจ้งแค่นี้เองเหรอ แล้วเขาก็จะส่งเอกสารนั้นมาทางอีเมลให้ปริ้นไปให้ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในเมืองของเราดู คนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็มาลงทะเบียนซะในแบบฟอร์มที่เขาบอกพร้อมทั้งระบุความจำเป็นที่ต้องกลับประเทศไทยว่าวีซ่าเราหมดวันไหนและขอเอกสารยืนยันการเดินทางกลับประเทศไทยโดยเที่ยวบินพิเศษเพื่อสถานทูตก็จะได้ส่งไปให้ทางอีเมลต่อไป ก็จบแล้วนะครับคือตรงนี้เรามาอธิบายให้ฟังกันเผื่อว่าบางคนที่กำลังจะไปนะคือคนที่อยู่ที่นั่นก็อาจจะรู้กันแล้วก็ได้นะแต่คนกำลังจะไปเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าตอนเขากำลังจะกลับเนี่ยนะ คือตอนนี้แต่ละประเทศเนี่ยน่าจะไม่ได้ต่อวีซ่าให้แล้วถูกไหมแต่ว่าถ้าเที่ยวบินพิเศษมันเลยวันที่วีซ่าเขาหมดอายุแล้วเนี่ยเขาจะได้มาขอเอกสารกับทางสถานทูตไทยที่นั่นเพื่อไปยืนยันกับทางหน่วยงานที่อยู่ใกล้ๆที่อยู่ในเมืองของเขาว่าฉันยังกลับไม่ได้นะฉันต้องอยู่เกินเพราะความจำเป็นนี่นี่นี่อะไรก็ว่ากันไปทีนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ว่าประเทศอื่นเขาก็จะไม่ต่อวีซ่าให้เหมือนกันเดี๋ยวช่วยบอกเราหน่อยเพราะว่าตอนนี้เราก็รู้แต่เยอรมนีที่เดียวนะแต่เราก็คิดว่าประเทศอื่นก็น่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันแหละโอเคถ้ามีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ